ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสว่างอารมณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูขันน้ำมนต์ เอ่อที่อยู่ในโบสถ์วัดสว่างอารมณ์หลวงพ่อแป๊ะ ไป ข้างในจะเป็นพระเงินพระทองนะครับ เป็นจุดที่เขาเชื่อว่าใครมาขอหวยรางวัลก็จะได้ไปนะครับ มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากที่นี่เยอะมาก ตรงจุดนี้ก็จะเป็น นอนโลงสะเดาะเคราะห์นะครับ ตรงนี้จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ อ่าตรงจุดนี้นะครับที่จะมีชาว นักเล่นการพนันนะครับ นักเสี่ยงโชค มาขอเลขกันเป็นประจำครับจากจุดนี้
ใช่ค่ะ
ก็จะมีเทพทันใจนะครับ ขอบอกเลยว่าเทพทันใจนี้ขออะไรประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าผมเคยขอมาแล้ว แล้วได้ด้วยนะครับ โอเคงั้น เสร็จแล้วก็กลับพักผ่อนและเดินทางต่อครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบรรยากาศภายในวัดสว่างอารมณ์อันนี้ในโบสถ์นะครับ แล้วก็ตัวเลขใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรบ้างนะครับ ก็ลุ้นกันเอา แล้วก็วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือนสิงหาคมอีกไม่กี่วันแล้วหวยก็จะออก แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเป็นเศรษฐีใหม่ วันนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องด้วยนะครับ แล้วก่อนหวยออกงวดหน้า ผมจะพามาที่นี่อีกแน่นอน วัดสว่างอารมณ์แคแถว อาจารย์แป๊ะ บ๊ายบาย